สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บสวัสดีชาว Kazz Magazine ครับ
บสวัสดีชาว Kazz Magazine นะครับ ผมเจมส์กัสมะครับ
ผม Isabanky ครับ
ผมดุลครับ
โอเคครับวันนี้นะครับบอกเลยว่าเราตื่นเต้นมาก ๆที่วันนี้ได้มาอยู่ที่
ใช่
Kazz Magazine ที่นี่นะครับ
ครับ
ครับผมดุลนะครับ รับบทเป็นธนูครับผม ก็ส่วนตัวนะครับ ธนูก็เป็นนักศึกษาแพทย์นะครับ จากในเรื่องนะครับ ธนูก็หายตัวไปเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยเหตุผลบางอย่าง แล้วคราวนี้กลับมาเรียนแพทย์นะครับ จากบุคลิกของตัวละครของผมนะครับ ก็จะเป็นคนที่นิ่งๆ เงียบๆ แล้วก็พูดน้อยๆหน่อย ซึ่งก็ค่อนข้างคล้ายกับชีวิตจริงนะครับ ทุกครั้งที่พูดก็คือจะพูดค่อนข้างเป็นคนพูดจาแบบเด็ดขาดแล้วก็คำไหนคำนั้นนะครับ
อ่ะตัวผมนะครับ รับบทเป็นโก้ครับผม โก้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นนักศึกษาทันตะนั่นเองอืม <laughs> แล้วก็ตัวโก้นะครับ คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบรวย มีฐานะ เขาก็จะมีความ act ในแบบว่า เข้าใจว่าแบบว่า feel แบบว่าฉันน่ะเศรษฐีนะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบว่า เป็นคนที่แอบขี้เถียงนะ เป็นคนที่แบบเหมือนไม่ไม่ค่อยยอมแพ้ครับ จะเป็นแอบขี้เถียง
เหมือนตัวเจมส์จริงๆปะ
ไม่เหมือนเลยครับ
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าตัวตนของผมเนี่ยครับ ถ้าพูดถ้าพูดถึงอะผมจะเป็นคนร่าเริงมันจะผมจะไม่ act ขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
อ่ะโก้จะมีความค่อนข้าง act อยู่ ผมจริงๆเป็นคนร่าเริงเฮฮาอยู่กับเพื่อนก็จะสนุกสนานอะไรอย่างนี้
ในส่วนของ Gen Y The Series นะครับ ก็คือผมเนี่ยไม่ได้มีบทบาทเยอะมากมาย เราก็เลยได้โอกาสที่จะได้มาร้องเพลงประกอบซีรีส์ Gen Y นะครับ เดี๋ยวทุกทุกคนก็จะได้ฟังกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เออของผมเป็นเรื่องแรกเลยครับ สำหรับการทำการบ้านก็มีการเรียน acting แล้วก็เวิร์กช็อปนะครับ ก่อนที่จะเขาเรียกว่าอะไร ก่อนที่จะถ่ายทำในเกือบทุกเกือบทุกทุกทุก week อะไรอย่างเงี้ยฮะ ทางเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ เอส บี ไฟว์ เขาก็มีคำแนะนำเวลาที่ผมเล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบว่าควรจะเล่นยังไงให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะผมนะครับผมก็ต้องบอกว่า สดๆ ใหม่ๆเลยครับ เรื่องแรกเลยครับผม ซึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าอย่างอย่างที่ดุนบอกไปเราก็จะมีการเรียน acting ในทุก week ก่อนที่จะถ่ายทำครับผมแล้วก็จะได้มีการเหมือนแบบว่าเข้าบทตัวละครเวิร์กช็อปกันร่วมกับกองถ่ายแล้วก็ทุกคนคอยช่วยเหลือด้วยครับ ต้องบอกว่า ทุกคนไม่มันไม่มีความกดดันนะครับ อยู่ที่นี่ฮะทุกคนเหมือนคอยสนับสนุนกันอย่างแบบพี่ พี เอส บี ไฟว์ ไม่ว่าจะเป็นบาร์พี่คิมเขาจะให้คำแนะนำตลอด ก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็กองถ่ายด้วยที่คอยช่วยเหลือกันนะครับผมอ่ะคุณแบงค์บ้าง
อืม ส่วนตัวผมเนี่ยด้วยความที่มาร้องเพลงประกอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพลงแรกเลยที่ประกอบซีรีส์เพราะปกติเราร้องเพลงไม่ได้ประกอบซีรีส์เลย
อืม
ถือว่าเป็นโอกาสที่แบบ สุดยอดมากคือปกติแล้วเนี่ยมันคือความฝันของเราเลยที่ว่าเพลงของเราจะได้เข้าไปอยู่ในในซีรีส์เรื่องหนึ่งเลยอะดีใจมากที่ได้ทำงานนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ข้อคิดข้อคิดที่ได้จาก Gen Y The Series นะครับสำหรับแบงค์เนี่ยแบงค์คิดว่าจริงๆแล้วโลกสมัยเนี้ยมันเหมือนกับโลกสมัยที่คนไม่พูดแล้วว่าคุณเป็นเพศอะไรหรือว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่คือทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วว่าความรักก็คือมีความหลากหลาย เป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่เราจะรักกัน เอาจริงๆความรักมันมันเกิดได้หลายรูปแบบมาก finally แล้วเรารู้สึกว่าความรักมันแบบมันไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอะไรเลยความรักก็คือความรักเท่านั้นเลยครับสำหรับดุลคิดว่าไง
คือจริงๆแบงก์ก็พูดไปเกือบหมดแล้วนะฮะเพราะว่าคือจริงๆผมว่าถ้าเป็นแต่ก่อนน่ะซีรีส์เขาอาจจะมีแบ่งแยกเพศหรือว่าชายหญิงชายชายอะไรเงี้ยแต่ผมว่าปัจจุบันเนี่ยคือคำว่าความรักมันเป็นไปได้หลากหลายรูปแบบมากๆมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นชายหญิงเสมอไปซึ่งอาจจะเป็นความรักระหว่างพ่อแม่เพื่อนพี่น้องหรือว่าอะไรก็ได้คือมันก็คือความรักอะผมคิดว่าคือความรักอะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างอะมันสวยงามเสมอ
ครับ อืม
เฮ้ยแต่ว่าผมก็มีความคิดอย่างแบงค์อย่างดุลเหมือนกันครับที่ว่าจริงๆเราไม่ต้องจำกัดว่าคุณเป็นอะไรคุณจะรักใครอะไรยังไงคือเราแค่คิดง่ายๆอย่างเดียวว่าความรักมันก็คือความรักคือถ้ามันเกิดแล้วมันก็ไม่มีคำถามที่ต้องตั้งอีกแล้วเราแค่โฟกัสว่าเรารักใครใครรักเราแค่นั้นก็พออย่าให้อะไรมากำหนดค่าความรักของคุณครับความรักมันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์และสวยงามครับผม
จริงหรือไม่ที่ทุกครั้งที่ไปกอง Gen Y The Series เจมส์จะหลับเสมอ
คำตอบก็คือจริงครับ
ทำไมอ่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าเออช่วงเนี้ยครับเป็นช่วงที่ผมทำ thesis อยู่แล้วก็ต้องบอกว่าวิชา thesis ของผมเนี่ยครับมันจะเป็นการสร้างเกมคอมพิวเตอร์ซึ่งมันจะเป็น thesis ที่ค่อนข้างต้องใช้เวลาพัฒนาครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าผมอาจจะต้องนอนดึกบ้างเสียเวลาไปกับการทำงานบ้างก็เพราะว่าทำวิทยานิพนธ์นี่แหละครับอืม
อืมก็ถือเป็นเหตุผลที่ดี
ใช่ครับ
แต่เราขอเผาดุลเลย
อ่า
คือดุลอ่ะ มีซีนหนึ่งที่จะต้องลงจากรถจำได้ปะคือเหมือนว่ารถจะต้องไปจอดแล้วดุลต้องลงจากรถ
อ๋อ
แล้วกล้องอ่ะทุกคน
เอาเอาเรื่องอื่นได้ไหม
เอาเอาเอาเรื่องนี้เลย กล้องอ่ะซียูแค่ขาดุลที่ลงจากรถ
เออ
ดุลเครียดมากทำยังไงให้ดูหล่อ เออ ดุลไม่เห็นหน้า เห็นแค่ขา ดุลพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะทำยังไงให้ perfect
ไม่คือตอนตอนแรกตอนแรกผมไม่รู้มันเห็นแค่ขาไงเข้าใจไหม
มันเห็นแค่ขาเขารู้เขาเขาไม่บอกเหรอ
คือคือ ผมผมขอแก้ตัวก่อนคือเขาเรียกว่าอะไรคือทุกซีนนะก่อนที่จะถ่ายผมจะซ้อมซ้อมตลอดแต่สรุปซีนนั้นก็เห็นแค่ขาจริง
แล้วรู้ป่ะทุกคนใช้เวลานานมากแบบเครียดเดินไปเดินมาเปิดรถเปิดประตูขึ้นลงขึ้นลง แล้วพอเห็นในเซตปุ๊บอ้าวเห็นแค่ขานี่
ก็มันไม่มีใครบอกผมว่ามันเห็นแค่ขาไงใช่ใช่คือด้วยความที่เป็นมือใหม่ครับใช่เพราะว่าทุกซีนอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะพยายามเขาเรียกว่าอะไรเตรียมพร้อมแล้วก็ซ้อมเองก่อนที่จะเข้าฉากจริงเพราะว่าคือเราไม่เคยมีประสบการณ์อะไรมาก่อนเราก็อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่มีใครบอกคุณ ส่วนผมผมรู้สึกว่าเอ่อกอง Gen Y สิ่งที่ประทับใจที่สุดเลยก็คือผู้ support ครับ พูดเลยว่า food support คือแน่นมาก ปกติแล้วอ่ะเวลาเราไปกองเราเราจะมีแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นสวัสดิการที่คอยมีข้าวมีอาหารมีขนมอะไรให้อยู่แล้ว แต่กองนี้มีมากกว่านั้น
มีทุกอย่าง
มีแบบแฟนคลับของ เอส บี ไฟว์ มีแฟนคลับของหนุ่มซูเปอร์บอย
อืม
คือแบบล้นหลามมาก มีทุกวันบอกเลยว่าถ้ามากองนี้นี่คืออิ่มหนำสำราญแน่นอนฮะ เออจริงๆพวกเรานะครับก็เป็น gen เดียวกันก็คือถือว่าเป็น Gen Y นะครับแล้วคือผมเนี่ยอยากจะฝากทุกคนว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะไปสวมบทบาทใดก็ตามอ่ะสุดท้ายเราก็เป็นตัวเอง
อืม
เราสามารถเป็นตัวเองได้หลายเวอร์ชันเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราหาหาจุดหรือว่าเป้าหมายของเรา เราสามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมหรือเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราได้ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรเราต้องไปให้สุดครับ เพื่อที่เราจะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดครับ
ถ้าเกิดว่าพูดถึง Gen Y ก็ผมก็อยากให้กำลังใจของคนที่แบบว่ากำลังแบบมีเป้าหมายในตอนนี้ คือต้องบอกว่ายุคเนี่ยเป็นยุคที่อาชีพเกิดขึ้นหลากหลายก็บางอาชีพเนี่ยกลับถูกผู้ใหญ่มองว่ามันแบบว่าเป็นไปไม่ได้
ถูกต้อง
เพราะว่าในยุคของผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่มีอาชีพแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
เช่นเกมหรือว่าแบบ
พวกไอทีมันยังไม่ค่อยมีเนาะ
อ่าใช่เกมเกิมหรือว่านู่นนี่นั่นยูทูบเบอร์หรือว่ามันมีหลายอย่างที่แบบว่าผู้ใหญ่จะมองว่าแบบว่ามันจะเป็นอาชีพได้เหรอเพราะว่ามันเหมือนแบบจับต้องไม่ได้มันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างเลือนลางในยุคของเขาแต่มันตรงกันข้ามกับยุคของเราครับสิ่งอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นเด็กรุ่นใหม่สามารถสร้างรายได้ในแบบของตัวเขาเองแล้วก็อยากฝากให้อยากฝากถึงของคนที่กำลังเริ่มทำสิ่งที่ตัวเองรักแต่ว่ายังไม่ถึงฝั่งฝันยังไม่ประสบความสำเร็จครับขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยมันจะสามารถเอ่อสร้างสร้างรายได้สร้างมูลค่าให้ได้นอนแต่ว่าตัวเองต้องไม่ยอมแพ้ก่อนต้องสู้แล้วก็ต้องคิดว่าแบบเราต้องทำให้ดีแล้วก็ดียิ่งขึ้นตัวผมเองก็มีแนวทางผมเหมือนกันผมก็คืออาชีพที่ผมเนี่ยอยากทำคือสร้างเกมครับผมซึ่งตอนนี้เกมในประเทศไทยก็ค่อนข้างเอ่ยยังไม่ค่อยมีเอ่อเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ยังมีอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่ตัวผมก็ไม่มีแผนที่จะยอมแพ้ผมก็คิดว่าวันหนึ่งประเทศไทยเกมในอุตสาหกรรมประเทศไทยก็ตามจีนตามญี่ปุ่นให้ทันให้ได้ครับผมผมก็จะเป็นเด็ก
อืมอืมอืม
Gen Y ที่สู้ตามเป้าหมายตัวเองเหมือนกันขอให้ทุกคนที่ตามเป้าหมายตัวเองสู้แล้วก็อย่ายอมแพ้นะครับผม
สำหรับผมนะครับผมก็เอาจริงๆไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคืออยากให้คนที่กำลังมีความฝันแล้วก็คนที่กำลังมีเป้าหมายในชีวิตนะครับก็คล้ายๆของเจมส์นะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกทุกคนว่าคือบางอย่างอ่ะคือเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดอย่างผมอ่ะคือผมจบวิศวะใช่ไหมฮะผมเรียนเทคนิคทุกอย่างเป็นการคำนวณแต่ว่าจบมาปุ๊บผมได้รับโอกาสที่ได้มาเล่น Gen Y ก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่แล้วก็ค่อนข้างยากมากๆสำหรับผมนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ แบบว่าอยากให้กำลังใจทุกคนเพราะว่าผมก็เป็นอีกเป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นอีกเคสหนึ่งที่เรียนอีกอย่างหนึ่งแต่มาทำอีกอย่างหนึ่งแล้วสามารถทำได้
ไล่ตาม ใช่ครับ อันนี้ก็ทำได้แต่ว่าผมเชื่อว่าอนาคตอะผมอยากให้มันดีกว่านี้ เพราะว่าคือเรารู้ตัวเองอยู่ว่า คือตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ไม่ใช่คนที่เก่งมาก คือทุกคนอ่ะมันไม่ได้เกิดมาเก่งหมดใช่ไหมฮะ แต่ผมเชื่อว่าความพยายามคือสิ่งสำคัญ คือเราอย่าละทิ้งความฝันนะครับทุกคน เพราะว่าคือผมเป็นอีกคนที่ไม่เก่ง แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่เก่ง แต่ว่าทุกวันที่ผมกลับบ้านไป ผมทำการบ้านมากกว่าคนอื่น ผมพยายามมากกว่าเดิมทุกๆวัน ก็คือที่พูดแบบนี้ก็คืออยากให้ทุกคนพยายามนะครับ ไม่ว่าความฝันเป็นอะไร คือเราทุกคนสามารถทำได้ครับ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเราสามารถทำได้ ครับก็ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็อยากจะฝากสุดท้ายนะฮะ ฝาก Gen Y The Series นะครับ วัยรุ่นวุ่น
วายรักครับ
วาย รักนะครับผม <laughs> ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ยังไงก็ฝาก Gen Y The Series ด้วยนะครับอาบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจมาก แล้วก็เป็นเรื่องนี้เนี่ยถือว่ารวมความฝันของหลายคน หรือว่ารวมความฝันที่เด็กๆทุกคนอยากเป็นนักแสดง แล้วก็รวมถึงความฝันผมที่อยากเป็นนักร้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันรวมความฝันหลายๆอย่างเอาไว้ ยังไงก็อยากจะฝากความฝันอันนี้ไว้ให้กับทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้แน่นอนครับ จะมีให้ดูได้ในช่องทาง ไอ ชี อี และก็ช่องสามครับ
ครับผมยังไงก็ฝากบทบาทของพี่โก้ด้วยนะครับผมกับการแสดงครั้งครั้งแรกของซีรีส์ของเจมส์นะครับผมฝากด้วยนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ อยากจะขอขอบคุณแบบจากใจมากๆเลยนะครับ กับแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ เอ่อ เอส บี ไฟว์ หรือเป็นแฟนคลับ Superboy เป็นแฟนคลับดูนเจม หรือว่าเป็นแฟนคลับของเรานะครับ ฝากแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับ อย่า support บ้าน Star Hunter ต่อไปด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ